เป็นถึงผบ.ตร.นะครับตอบคำถามเรื่องการสืบสวนสอบสวนแบบนี้ได้ไงนะครับ มีการให้สัมภาษณ์นะครับและผบ.ตร.บอกว่าในเรื่องของบาดแผลเนี่ยเขาจะสืบสวนสอบสวนตามสมมติฐานกับวัตถุพยานที่เจอนะครับ เช่น ถ้าเกิดว่าสมมติว่าถามว่าเจอใบพัดก็ถามว่าเอ้ยมันจะเข้ากับใบพัดได้ไหมสมมติว่าถ้าเจอมีดมันก็ถามว่าเข้ากับมีดได้ไหมถ้าเจอฝานมันก็เท่ากับฝานได้ไหมแล้วมาบอกว่าในที่เกิดเหตุอ่ะมีมีดสักเล่มไหม มีฝานสักอันไหม เฮ้ย คุณเป็นผบ.ตร.นะ คุณมีสมองคิดแค่นี้เหรอผมถามจริงครับ ผมถามนะครับว่าคุณมีสมองคิดแค่นี้เหรอคุณเป็นถึงผบ.ตร.วิธีการสืบสวนสอบสวนเขาสืบสวนสอบสวนกันแบบนี้เหรอครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบริเวณที่เกิดเหตุไม่มีหลักฐานอะไรเลยคุณก็ไม่รู้สิว่า ใช้อาวุธอะไรในการฆ่าใช้อาวุธเลย ในการให้เกิดบาดแผลเฮ้ยมันไม่ใช่จะต้องไปเจอในข้างในที่เกิดเหตุนะมันสามารถดูทั้งหมดย้อนไปทั้งหมดเหตุการณ์อื่นได้ไหมล่ะว่าอาวุธมันมาจากไหนแน่บาดแผลนั้นมันเกิดจากอะไรแน่มันสามารถดูได้นะมันไม่จำเป็นจะต้องมีอาวุธหรือหลักฐานตกบริเวณที่เกิดเหตุ ถ้าถามว่าวันนี้ เฮ้ยมาถามว่ามีฝานสักเล่มไหมมีมีดสักเล่มไหมบนที่เกิดเหตุมันถามอย่างนี้ได้ไง
การสืบสวนไม่เคยมีตั้งธง นะเรา ตัดสินหรือเราตั้งสมมติฐานหรือสรุปความเห็นเนี่ยของพนักงานสอบสวนเขาสรุปตามพยานหลักฐานที่มี เท่าที่เขาหาได้ เขาตั้งคำถามเช่นสมมติว่าเขาตั้งคำถามว่าแผลเนี่ยมันถูกใบพัดเรือหรือเปล่าเนี่ย เป็นการตั้งคำถามส่วนเขาจะเห็นอย่างไรเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึง คนตอบก็ตอบว่ามันเข้ากันได้ ถ้าสมมุติว่าในที่เกิดเหตุเขาเจอมีดสักเล่มหนึ่งเขาอาจจะตั้งคำถามก็ได้ว่ามันเข้ากับมีดไหม หรือเจอขวานสักอันหนึ่ง แต่ถามว่ามันมีไหมล่ะครับ คืออันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง
คุณเป็นผบ.ตร.มาได้ยังไงเนี่ยฮะผมถามหน่อยเถอะ ฮะผบ.ตร.ที่คุณได้มาคุณจับฉลากมาแล้วครับหรือว่ายังไง เพราะถ้าถามว่าจริงๆวันนี้เฮ้ยแผลมันเกิดจากอะไรถามว่าวันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตั้งสมมติฐานว่าเฮ้ยแผลมันอาจจะเกิดจากมีดก็ได้แต่ในหลักฐานทั้งหมดอะ ในบริเวณที่เกิดเหตุทั้งหมดไม่มีมีด ไม่มีมีดคำถามคือเขาเอามีดไปทิ้งได้ไหม มีกี่คดีครับมีไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคดีครับที่ อาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุอะเอาไปทิ้งที่นู่นเอาไปทิ้งที่นี่เอาไปทิ้งที่นั่นมัน ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในที่เกิดเหตุแต่ถามว่าคุณย้อนกลับไปดูได้ไหมว่าเฮ้ย ทั้งหมดเลยของเหตุการณ์อะมีส่วนไหนที่ มีอาวุธบ้างตรงไหนที่เป็นอาวุธบ้างมันตรวจสอบได้ไหมล่ะทำไมคุณไม่ตรวจสอบทำไมคุณตอบแบบนี้ว่าที่เกิดเหตุ ไม่มีมีดสักเล่มไม่มีฝานสักเล่มมีแต่ใบพัดอย่างเดียวก็เลยสันนิษฐานว่ามันต้องโดนใบพัดเท่านั้นเฮ้ยมันไม่ใช่นะ เพราะที่เกิดเหตุไม่จำเป็นจะต้องมีอาวุธอยู่ในที่เกิดเหตุเพราะอาวุธในที่เกิดเหตุสามารถเอาไปทิ้งที่ไหนก็ได้คนก่อเหตุใช้อาวุธเสร็จแล้วเอาไปทิ้งที่ไหนก็ได้เอาออกจากจุดเกิดเหตุก็ได้จริงไหมครับคุณผบ.ตร.คุณใช้สมองส่วนไหนคิดแบบนี้ว่าไม่เจออาวุธที่เกิดเหตุ ก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าแผลนั้นเกิดจากอาวุธชนิดใดได้หรือไม่สามารถเกิดจากอาวุธชนิดได้ในที่เกิดเหตุของคดีนี้บอกว่ามีแต่ใบพัด ก็เลยถามว่ามันเข้ากับใบพัดได้ไหมแต่ที่เกิดเหตุไม่มีมีด ก็เลยตอบไม่ได้จะมาถามแบบนั้นไม่ได้เพราะในที่เกิดเหตุไม่มีมีดไม่มีฝานไม่มีมีดสักเล่มไม่มีฝานสักอันหนึ่ง แล้วมันจะไป ทำบาดแผล ได้ยังไงโอ้โหสมองแม่ง จริงๆเหรอวะเป็นถึงผบ.ตร.แต่สมองได้แค่นี้เหรอวะ ฮะผมถามหน่อยเถอะ คำถามผมก็คือชัดๆเลยว่าวันนี้ถ้าเกิดอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุเขาเอาไปทิ้งได้ไหมเขาโยนทิ้งน้ำได้ไหม เขาเอาพกติดตัวกลับบ้านได้ไหมเขาเอาไปทิ้งที่อื่นได้ไหม เขาไปทิ้งเชียงใหม่ได้ไหมเขาไปทิ้งสุไหงโกลกได้ไหมเขาไปทิ้งต่างประเทศได้ไหม ฮะ เอาไปทิ้งที่ชายแดนได้ไหม ผมถามหน่อยเถอะ คำถามตอบออกมาได้ ว่าอาวุธในที่เกิดเหตุมีดก็ไม่มีสักเล่มฝานก็ไม่มีสักเล่มแล้วมันจะมาทำให้เกิดบาดแผลได้ไงที่เกิดเหตุมีแต่ใบพัดเลยมันต้องเข้ากับ ใบพัดแค่นั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณตอบอย่างเงี้ยอย่ามาเป็นผบ.ตร.เลยเปลืองเงินภาษีประชาชนเอาเงินเดือนของคุณเอาค่าตำแหน่งของคุณอะไปซื้ออาหารเลี้ยงหมาจรจัดจะมีค่ามากกว่าเลยถ้าคุณตอบแบบเนี้ย เพราะกระบวนการสืบสวนสอบสวนอะบาดแผลที่เกิดจากอะไรคุณจะฟันธงไม่ได้คุณต้องหาสิ ถึงไม่มีอาวุธในที่เกิดเหตุมันก็ต้องเป็นไปได้เพราะเขาเอาอาวุธไปทิ้งได้ อาวุธไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในที่เกิดเหตุ แต่มันใช้เป็นอาวุธได้เพราะหลังจากที่ใช้แล้วเอาไปทิ้งที่ไหนก็ได้ถูกต้องไหม ฝากไว้ให้คิดนะครับคุณผบ.ตร.ใช้สมองที่คุณมีอ่ะเหลือน้อยนิดเนี่ยใช้เวลาไอ้ราชการที่คุณเหลือเพียงแค่ ไม่กี่เดือนเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์กับประชาชนหน่อยไม่ใช่มาตอบข้างๆครูแถไปแถ แบบนี้ผมบอกเลยว่า เงินเดือนที่คุณกินที่คุณรับอยู่ทุกวันเนี่ย นะครับผมบอกตรงทุกวันนี้นะบอกตรงเงินเดือนที่คุณรับทุกวันเนี่ย ผมคิดว่าเอาไปซื้ออาหารเลี้ยงหมาจรจัดยังมีประโยชน์มาที่มาจ่ายเงินเดือนพวกคุณเลย